อรุณสวัสดิ์ทุกคนกลับมาแกะกล่องกันอีกแล้วนี่ของเข้ารัวๆช่วงนี้ก็คือเกมนี้ Age of Innovation ไม่ใช่พวก เกม Age of Steam Age of นู่น of นี่นะอ่ะดูความสวยงามของรอบกล่องก่อนก็จะธีมแบบ ดูหนักแน่นหน่อยนะแต่หน้ากล่องเขาเขียนเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วเนาะนี่ ว่าเป็นแบบ Terra Mystica เกมคือเกมนี้มาจาก Terra Mystica เกมที่ก็ตอนนี้เข้าใจว่ามีเป็นภาษาไทยอยู่แล้วเนาะแล้วก็ สนุกอะเรียกว่าสนุกแล้วกันแต่เราก็ยังไม่เคยเล่น <laughs> คือเกมสนุกมันเยอะเล่นไม่ทัน ใครเคยเล่นแล้วก็บอกด้วยนะว่าดียังไงแต่วันนี้เรามีนี่ Age of Innovation แล้วมาแกะกันเลยดีกว่าครับ โอเคเรียบร้อยอ่ะ ฮึบ ใครเห็นว่าแวบไหมเกมนี้ก็เล่นได้ตั้งแต่1 ถึง 5 คนมีโซโล่หรือว่ามี automata ด้วย ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าสมเป็นเกมแบบเกมแห่งยุคจริงๆเพราะว่า เรียกว่าอะไรวะมี solo mode อ่ะคือยุค boardgame สมัยนี้แม่งต้องมีโซโล่ เพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเราอยู่คนเดียวเงี้ยเหรอ เราอยากเล่น boardgame แต่หาเพื่อนยากไม่เหมือนสมัยก่อนหาเพื่อนง่ายเงี้ยเหรอแม่งก็ยากมาแต่ไหนแต่ไรนะ <laughs> อันนี้มี2เล่มอ่ะนี่เล่มแรกเล่มที่2นะอันนี้มันอยู่ข้างบนเนาะ อ่ะอันนี้เล่มหนึ่งเป็น auto mode เนาะ automata solo เขาว่ายังไงบ้าง ก็คือเป็นเหมือนโหมดเล่น2คนน่ะแต่ใช้ตัว automata หรือว่าตัว bot อะตัว bot ตัว AI เข้ามาใส่ เพื่อให้เล่น กับแข่งกับเราอะไรประมาณนั้น อ่ะ ส่วนนี้เป็น rulebook หลักนี่ Terra Mystica เกม เอา concept มาหรือเอาอะไรมา ไม่รู้ เทียบไม่ได้ มาดู rulebook ไปก่อนแล้วกัน rulebook สำหรับเกมนี้แบบมือใหม่เหมือนเราเลยหรือว่าคนอื่นที่แบบไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเราก็ solo rulebook ขึ้น เขาบอกว่ามันเป็นมาจาก Mera Mythica แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็น expansion นะมันเป็นเกม stand alone เพราะฉะนั้นคือแบบว่ามีเกมนี้ก็เล่นได้เลยอะไรอย่างนี้ไม่ต้องมีกล่องหนึ่งเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าเพราะนั้นเราก็ดูที่ setup ไป setup มีอะไรบ้าง โอ้มีอยู่ประมาณ2หน้าแล้วก็หน้าที่3เป็น setup player board ก็คือ setup ของเราเองเนาะ อธิบายเกม concept ก่อน1หน้า โอ้2หน้าประมาณนี้ สองหน้าครึ่ง โอ้ concept คืออะไร หาเงิน ไอหาแต้ม มี cycle มีการหมุนเนาะ มีตัวหมุนเหมือนลักษณะ concept ของลอนดอนก็คือมีจานหมุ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 นแล้วมีเอฟเฟกอะไรนู่นนี่นั่น Native Terrain อ่ะ มีผล มี terrain มีการวาง เข้าใจว่ามันเป็นแบบเป็น tile placement หรือเปล่า นี่ terraforming นี่เห็นไหมเป็นน่าจะเป็นลักษณะของ tile placement เพราะว่ามีไอตัวหกเหลี่ยมเนี่ย tile กระดานน่าจะเป็นลักษณะหกเหลี่ยมแล้วก็ไปวาง แล้วก็มีการเชื่อมต่อคาถาหรือเปล่า มีการสร้างเมือง สร้างกำแพง สร้างถนนไป อะไรอย่างนั้นสร้าง city สร้างเมือง เอ้ย นี่มัน civilization นะเนี่ย โอเค ประมาณนี้ มี science มีพัฒนาวิวัฒนาการเขาเรียกอะไรวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่วิวัฒนาการ โอเค มาดู gameplay gameplay หลักๆ มี 3 phase ก็คือ income action แล้วก็ science bonus เพื่อแล้วก็ preparation เหมือน 4 แหละ แต่ 3 คืออาจจะแค่บอกว่าให้มันแบบเหมือนเป็นหลังการจบรอบอ่ะ เออ ตอนแรก phase แรกก็คงได้เงินอย่างเดียว phase ที่ 2 คือ phase ใหญ่ที่ผลัดกันทำ action จะอารมณ์น่าจะประมาณนั้นเนี่ย At the beginning of each round you gain income นะก็ทุกคนก็จะได้เงิน โอเค ประมาณนี้ทุกคนก็จะได้เงินได้ของอะไรประมาณนี้นะเห็นไหม take scholar coin and tool from supply ประมาณนี้เราอ่านคร่าวๆ phase 2ก็คือทำ action และ follow the turn order show the turn order display ก็คือมี turn track เพราะฉะนั้น track จะมีการเปลี่ยนไม่ใช่เป็นแบบเกมทั่วๆไปที่แบบวนตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มอะไรอย่างนี้นะ จะต้องขึ้นอยู่กับอะไรสักอย่างเพื่อให้เราได้ตำแหน่งในการเล่น เพราะเกมสายยูโรโหดๆหรือยูโร เยอะๆหน่อยเขาก็จะใช้ประมาณนี้อะไรอย่างนี้ โอเค นี่ไง player is take their turn perform exactly one action ก็คือผลัดกันทำคนละหนึ่ง action ว่างั้น โอเค แล้ว action มีอะไรบ้าง เขาก็มาอธิบายนะ terraform and build แล้วก็มีอะไร upgrade upgrade building นี่อันนึกอารมณ์เหมือนคาทานเลย ก็คือถ้ามีบ้านอัปเกรดเป็น อะไร ปราสาทเป็นชุมชนอะไรอย่างนั้น ก็คือต้องอัปเกรดจากของเดิมเนาะ แล้วก็ increase sailing เพิ่มการเดินเรือเหรอ ให้เดินเรือไปหาทรัพยากรอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า แล้วก็อัปเกรดนะอัปเกรดของ อัปเกรด terraforming โอเค แล้วก็ develop innovation หาความรู้ใส่ตัว ประมาณนั้น send a scholar ไปหาทุนไปหาทุน แล้วอะไร power and book action อะไรสักอย่างหนึ่งยังไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็ special action อ่ะก็อะไรที่มันแบบเป็น action อื่นๆนี่ไง น่าจะมีแบบพวกอื่นๆที่แบบ มีพิเศษพิเศษของเขาแล้วก็ต้องไปอ่านตามตรงนั้นอีกทีหนึ่ง อ่ะ pass ก็คือผ่านผ่านแล้วเกิดอะไรขึ้น โอเค ก็จะจบ phase นะ เออ ก็ไปรอใครใครผ่านแล้วก็รอรอไปจนกว่าจะไปถึงไปทุกคนอารมณ์น่าจะแบบทุกคนผ่านแล้วก็คือจบ phase 2นี่ไง ถ้าใครผ่านเนี่ยก็จะเลื่อนเนี่ย as soon as all player has passed the action phase end for the current round and play continue with phase อ่ะเนี่ยก็คือทุกคนทำ action เสร็จผ่าน อ๋อ เดานี่ถ้าดูจากรูปก็คิดว่าผ่านก่อน มีผลเพราะผ่านก่อนคุณอาจจะได้ไปเป็นผู้เล่นคนแรกในรอบถัดไป ก็เออ โอเคนะ ก็ดีก็ดีน่าสนใจอ่ะแล้วก็จบก็ถือถ้าผ่านทุกครบทุกคนก็คือจบ phase แล้วก็ไป phase ถัดไปก็คือเป็น special ละ special bonus แล้วก็ prepare อ่ะก็อาจจะได้อะไรเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย gain science bonus ได้โบนัส หยิบ X token ออก แล้วก็วางเงินอะไรก็ว่าไป ก็จบจบสำหรับรอบ นี่ดูไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยยาก เข้าใจว่าตัว Terra อาจจะดูหนักกว่านี้ด้วยซ้ำแล้วก็จบนะ end game end game ด้วยอะไร จบ 6 รอบอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ action นี่ไง The game end immediately after phase 6 in round 6ก็คือถ้าทุกคนผ่านหมด ตอนก็คือจบรอบที่ 6 ก็คือผ่านหมดทุกคนอะรอบนั้นก็สุดท้ายเลยแล้วก็จบเลย โอเค มีวาเหรียญด้วยนิดนึง วาเหรียญน่าจะเป็นการแบบ display planning display อะไรเงี้ยหรอ เป็นตอนเหมือน set up อะไรอย่างงี้หรือเปล่า แล้วก็เป็น two player เนาะ two player ก็น่าจะนำไปสู่ตัวเล่นโซโล่ที่อยู่ใน rule ตัวนี้เนาะ โอเค แล้วก็ appendix อธิบาย พวกโทเค็นพวก faction พวก tile ต่างๆ ประมาณนี้ ว้าว นี่คือความแตกต่างกัน มีถุงมาอย่างนี้รวมๆมาเป็นถุงรวม เป็นถุงเหมาเหมา อ่ะหยิบออกมาก่อน นี่โทเค็นไม้นี่สี่เหลี่ยมคิ้วทั่วๆไปหยิบออกเลย ไม่มีอะไร อันนี้น่าจะเป็นโหอันนี้ดูตัวใหญ่อ่ะ ใหญ่มากดูอ่ะเทียบกับมือ อันนี้มือเราใหญ่มากนะ ต้องบอกนี้ก่อน เพราะฉะนั้น component ที่อยู่บนมือแล้วมันใหญ่ๆอย่างนี้แสดงว่าของมันใหญ่จริงๆ ดูดิ ใหญ่จริง เดี๋ยววางบนบอร์ดให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน โอ้มีถุงซิปล็อกมาให้มหาศาล โอเค อันนี้น่าจะเป็นขายเกมในค่ายของเขา CG ในเกมนี้ดี Ark Nova มีภาษาไทยแล้วด้วยอะไรนะ อะไร นครนาวา เออ แล้วเกมหนักๆทั้งนั้นเลย แล้วก็เดี๋ยว Ark Nova กำลังจะมี เป็น expansion อ่ะ น่าสนใจมาก ซึ่งเราก็แกะสั่งไปแล้ว เกมดีชอบชอบ เป็นแบบธีมที่เป็นแบบ เขาเรียกอะไร ตอนนี้มันเป็นสวนสัตว์เนาะ แล้วก็จะมีเป็นอควาเรียม เออ ก็คือเป็นสัตว์น้ำมากขึ้น เดี๋ยวไว้ได้มา น่าจะใกล้ๆออกเลยนี้นะ อ้าว <laughs> ไปเกมนั้นไง อ้าว นี่ดู component เกมนี้ก่อน นี่น่าจะหัวสมองเป็นจักรกลงี้ก็แน่นอนชัดเจนว่าเป็นของ solo mode เนาะ เล่นคนเดียว อ่ะ อันนี้อะไร มีเสียงคนแซว จุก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  <laughs> อ๋อ นี่ก็เป็น มีไอหัวสมองจักรกลนี่แล้วก็โซโล่เนาะ โอเค เก็บไปการ์ดใหญ่ อันนี้การ์ดใหญ่ มีการ์ดแบบ อันนี้ไม่ใช่ไซส์มาตรฐานนี่เป็นไซส์ใหญ่เลย เพราะไซส์มาตรฐานคืออันนี้ นี่ไซส์มาตรฐานมีสองไซส์เห็นไหม สำหรับ automata นะสำหรับหรือโหมดเล่นคนเดียว มีการ์ดมีมาให้เป็น2ไซส์ หมดแล้วคือไม่มีการ์ดแล้ว คือถ้าเล่นปกติไม่มีการ์ด อันนี้ Player Board ก็ มีการ extend อย่างเงี้ยเหรอไม่เหรออย่างเงี้ย ตึ้งตึ้งฟึบฟึบฟึบอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้อะไร อ๋อ แล้วก็น่าจะยาวไปอีกอย่างเงี้ยเหรอ เมื่อกี้มี2อันแล้วนะ อันนี้อันที่3อ๋อ โอเคนะ อ๋อ อาจจะแบบสำหรับเล่นหลายคน มันก็เลยแบบ ต้องมีอย่างเงี้ย เห็นไหมพอเดาหรอกนะ เราจับลำบากนิดนึง แต่ถ้าแบบเล่นน้อยคนก็อาจจะเหลือแค่นี้ เดานะ นี่เดา นี่ก็บอร์ดเนาะ อันนี้เรียกบอร์ดอะไร ขอดูคู่มือ เปิดคู่มือนิดนึง ไอ้บอร์ดยาวๆเมื่อกี้ นี่ไง เห็นไหม Two additional innovation display ตามจำนวนผู้เล่นเลย แล้วก็เมื่อกี้อันนี้คือ Science Display อันนี้นะก็คือที่เอาไว้อัปเกรดนู่นนี่นั่น ว้าว อันนี้เป็น เข้าใจว่าเป็น Player Board หรือเปล่า Planning Display สำหรับ Player เหรอ อะไร แต่มันบอก per terrain ซึ่งคือเขาทำมาเป็น Double Layer เนาะ มีร่องให้เราวางของได้เพื่อไม่ให้มันตกอะไรเงี้ย ดีจัง อ๋อ อันนี้ไง Swamp Forest อ๋อ Wasteland Lake Mountain แล้วก็ Plain ก็ไม่น่าจะใช่ Player Board แล้วเปล่า มี 6 อันเนาะ7 อัน Desert ทะเลทรายแล้ว โอเค อันนี้ก็เป็น เกมบอร์ดตรงกลาง เป็นพับ 4 เพราะฉะนั้นเกมนี้ เรียกว่าใช้พื้นที่ในการเล่นพอสมควรแล้วกันนะ เพราะว่าคือแม้ เกมบอร์ดมันจะมาแค่พับ4อย่างเงี้ยเนี่ยมีแค่เนี้ย แต่ว่ามันยังมีบอร์ดอื่นๆอีกที่ ต้องใช้อ่ะ ต้องใช้พื้นที่ อ๋อถูกแล้วไอตรงที่เป็นแบบอันเนี้ยคือ player board เนี่ยนะเป็น player board เลย แต่เล่นได้แค่สูงสุด 5 คนนะเกมนี้เล่นได้ 5 คน หาอยู่หลายเกมที่เราอยากได้เล่น 5 คนก็ได้อีกแล้วได้เกมหนึ่งแล้ววันก่อนก็มีเกมหนึ่งเนาะที่เราแกะไปอ่ะ punch board แกะเลยแล้วกันเนาะเขาก็มีบอกอยู่ ถือว่าดีนะ นี่คือแกะด้านหน้านะ ไม่ติด โอเค ด้วยอาจจะ component ที่มันเป็นแบบกลมๆอ่ะ มันเลยไม่ติด พอ shape ที่มันแบบเลือกรูปร่างที่มันแบบตัดมาแล้ว die cut แล้วมันมีความ ไอ้นี่หน่อยอ่ะมันจะแกะยาก มีเหลี่ยมมีมุมมีอะไรเงี้ย อันนี้แกะหยิบยาก เพราะว่ามันไม่มีที่ให้จับเลย ลองสังเกต แต่ว่าเขาปริ้นมาเต็มๆ เพราะฉะนั้นวิธีให้ดีก็คว่ำมันออกมาซะ ไม่งั้นกล่องพัง อ่ะ ในนี้ไม่มี print screen อะไรในนี้นะ คือในกล่องไม่มี print screen แล้ว อันนี้อันที่สอง ทั้งบอร์ดอันที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ส่วนใหญ่มาเป็น punch board หมดเลย เกมนี้มีการ์ดเกมสำหรับมีการ์ดไม่ใช่มีการ์ดสำหรับแค่โหมดที่เป็นโซโล่อย่างเดียวเท่านั้น นอกนั้นก็ไม่ได้ มีการ์ดอะไร โอเค นี่ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ เนี่ย component ไม่มีอะไรมาก อ๋อมีที่เหลือก็เป็น component ไม้เนาะ มาเป็นตับเลยเนี่ย ก็เป็น shape ไม่ว่าจะเป็น meeple เป็นตัวปราสาท หรือว่าเป็น building ที่จำเป็นที่ต้องอัปเกรดเนี่ย เขาใส่มาเป็นถุงมาเป็นตับๆนี้เลย เออ ก็ดี เขาน่าจะเอาไว้นับอะไรสักอย่างหนึ่งตอนที่เขา packing ใส่กล่องแหละ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว Terra Mystica ที่เราแกะออกมา component เป็นยังไงบ้างทุกคนก็คงเห็นไปแล้ว ส่วนวิธีการเล่นของเกมนี้ เราเองก็ยอมรับตรงๆว่าไม่ได้รู้ว่ามันมีความแตกต่างยังไงกับของ Terra Mystica แต่ก็มีไว้ก่อนเดี๋ยว เล่นเป็นเราจะมาเล่าให้ฟัง แกะก่อน อ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ชวนเพื่อนมาแชร์ชวนเพื่อนมาสับก็ได้ เราจะได้ทะลุเป้า 1,000 สักทีหนึ่ง <laughs> ขอบคุณทุกการติดตาม